ค่ะ
นอกจากบ้านคิมเบอร์รี่กับตหมากปริญเนี่ย
ค่ะ
อืม
ก็ยังมีอีกหลายบ้านคุณผู้ชมขาที่แบบว่ารักแล้วก็เทิดทูนเมีย
ว้
เออ
ตกหลุมรักเมียคนเดิมซ้ำๆเคยได้ยิน
าว นี่
จ้า
เพลงไหม
ค่ะ
ตกหลุมรักคนเดิม
เฮีย เฮีย
ซ้ำๆมันเป็น
จ้ะ เฮ้ย
แบบนี้
เฮ้ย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 
ใช่
แหมช่างภาพเรามันก็เหลือเกิน
เออนะ
คุณผู้ชมขาเนี่ยเริ่มกันที่พ่อบ้านโอนไวคนนี้ก่อนเลยแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
กันนะฮะนี่พ่อมิกบรมวุฒิ
เอ
ว้าว
้ย
โอนไวใจถึงพึ่งได้นี่นะฮะพิธีกรจากรายการข่าวดีมาบอกมีข่าวดีมาบอกทางช่องไทยรัฐทีวีของเราตั้งแต่ภรรยาของตัวเองแม่เบนพรชิตา
คนนี้รักเมียรักเมีย อืม
กลับมาเลิกกินจุบจิบอะ
กิน
กินจุ๊บจิ๊บ
จุบจิบหุ่นดีอย่างนี้เลยคุณผู้
จุ๊บจิ๊บ
แซ่บเวอร์
ชมค่ะกลับมาทวงบัลลังก์ความหุ่นแซ่บพ่อมิกรีบออกตัวเลยบอกว่าผมเนี่ยเหมือนได้ภรรยาคนเดิมกลับคืนมา
อืม
เอาจริงๆนะพ่อกระซิบนิดนึงบอกว่าไม่ว่าแม่เบ้นเนี่ยจะหุ่นแบบไหนพ่อก็รักอยู่แล้วแต่พอเขาหุ่นดีขึ้นแม่เบ้นเองเขามีความมั่นใจมากขึ้นพ่อก็
ค่ะ
happy มากขึ้นด้วยค่ะ
เนี่ยโอ้ดมไหล
ส่วนไอ้เรื่องตกหลุมรักภรรยาต่อหน้าสื่อเนี่ยหวานหวานมันอดใจไม่ได้จริงๆก็เมียเรามันสวยๆอะเนาะอยากจะเข้าไปจับไปหนุบหนับไปตรงนั้นตรงนี้
โอ้โฮ
อยากจะไปอ้อนคุณภรรยาอยู่ร่ำไปพ่อมิกบอกว่าต้องขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ของตัวเองนะ
ค่ะ
ขอบคุณเพราะอะไรรู้ว่าเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ของพี่มิกเนี่ยเป็นคนที่แสดงออกเรื่องความรักเก่งมากพี่มิกเขาก็ซึมซับมาตั้งแต่เด็กๆก็เลยกลายเป็นผู้ชายที่รักครอบครัวแบบนี้
อ๋อ
อืม
จดและจำและนำมาใช้กับภรรยาตัวเองแบบนี้แหละค่ะ
ค่ะ
หลายๆคนมาชื่นชม ซึ่งเราก็ดีใจมากแล้วก็หลายๆคนที่แบบ ก็กลัวเขาเป็นปัญหาเพราะเขามาพูดว่าเขาเหมือนเขาแท็กชื่อแฟนเขาอะมาดูทางนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อุ้ยอุ้ย ครับมันแล้วแต่คนแต่เราจะเป็นคนค่อนข้างเซนซิทีฟแล้วเราแบบ ก็อยากให้เขารู้ว่าเรารักเขา
อยากให้รู้ว่ารักเธอ
อันนี
เฮีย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 
้ ต่อเนื่องเลยดีกว่านะคะ
แม่ตัดบทแรงมาก
อา
ไม่แต่ร้องอีกหนึ่งเพลง
ค่ะ
อา
จังหวะตกหลุมรั
เอ้ย
กเป็นแบบนี้
นั่นไง
นี่แหละค่ะภาพขึ้นมาเลยนะคะพ่อบ้านสายกล้าม
ค่ะ
ค่ะ
ดูเขาดก
กายรัชนนท์นะคะหลังจากที่ฮารุคุณภรรยาเนี่ยค่ะไปอัพซีรีส์จมูกมาใหม่พอเข้าที่ปุ๊บนะคะความสวยพุ่งปั๊บแถมยังบริหารจัดสรรทุกอย่าง
ค่ะ
การบ้านการเรือนดีไม่ขาดตกบกพร่องค่ะ
อืม
ไม่แปลกใจเลยที่คุณสามีจะตกหลุมรักคุณภรรยาแบบไม่คิดหาทางปีนขึ้นมาสักที
โอ้โฮสวยนะ
กายบอกว่าจริงๆเราทั้งคู่เนี่ยผ่านระยะเวลามายาวนานมากไม่เคยคิดว่าจะใช้ชีวิตกับคนคนหนึ่งได้เยอะขนาดนี้
จ้ะ นี่
นอกจากความสวยของฮารุแล้วสิ่งหนึ่งที่ทัชใจคุณกายมากที่สุดก็คือ
อื ม
ความเสมอต้นเสมอปลายของฮารุนั่นแหละค่ะ
เป็นผู้หญิงที่ ช่วยให้เราได้เป็นเวอร์ชั่นของเราที่ดีขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับแล้วก็ ผมคิดว่าอันนั้นอ่ะมันเป็นสิ่งสำคัญว่าทำไมกายถึงแบบ รักเขามาช่วงเวลานานได้ขนาดนี้
อื
เขาเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยเรียน
ม
high school
ใช
โอ้โห
เรียน่โรงเรียนเดียวกันมาตั้งนาน
สุดยอด เป็นคู่รักด้วยเป็นเพื่อน
อืม
ค่ะ
ด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะสองคู่แรกมาแนวหวานๆใช่ไหมเดี๋ยวเลี่ยนเดี๋ยวขอเปลี่ยนอารมณ์หน่อยแล้วกัน
ค่ะ
ค่ะ
อืม
คู่นี้ออกแนวแบบไสยศาสตร์คุณผู้ชม
ฮะ
เฮ้ยยังไงน่ะ
เอาพูดเรื่องจริงไสยศาสตร์
ค่ะ
เอาเหรอ
จริงๆพี่เปิ้ลนาคอนค่ะกับความสวยของแม่จูนปนความเซ็กซี่เล็กๆค่ะเราส่งแม่จักรีนนี่แหละค่ะไปล้วงความจริง
ค่ะ
ค่ะ
มาหลังจากแม่จูนนั้นอัปเกรดหน้าอกหน้าใจมาใหม่มัน
อืม
นี่แกจะควัก
แบบ
นี่นะว่าไม่หรอกว่าจัดลำดับความ
อะไรตรงนี้เนี่ย
มันแบบมันดูกระชุ่มกระชวยบ้างใช่ไหมพ่อ
เรียบร้อย ออกงานนิดนึงอ่ะเออ
นะคะเนี่ยพี่เปิ้ลคือตอบล็อกมงมากบอกว่าพี่ตกหลุมรักคนเดียวซ้ำอยู่แล้วจ้าแต่เพิ่มเติมสาเหตุที่ทำให้คิดว่าหลงเมียหนักขึ้นเพราะจูนเดินทางไปทำบุญที่โรงพยาบาลตำรวจอยู่บ่อยๆคิดว่าอาจจะมีสัมพันธ์อะไรบางอย่าง
อ๋อ เออ
มันดีลให้พี่เปิ้ลกับแม่จูนเนี่ยนะมันหลงรักกันมากขึ้น
หมายถึงเมียมูให้ตัวเองรักเนี่ยนะ
โอ
อะไรประมาณนั้นทำบุญผัวรักผัวหลง
้ เออ
เออ
ทำบุญผัวรักผัวหลง
อา
จะจริงหรือจ้อจี้พ่อจ๋าตอบหน่อยจ้า
เออ
เฉลยหน่อย
สังเกตนะมีแต่คนรักคนหลงเขาอะ ลูกก็หลงเขา เราก็เอ๊ะทำไมเราชอบเขาทุกวันอะไรเงี้ย แอบมองเวลาหลับ แบบเอ๊ะทำไมเมียกูสวยกว่าคนอื่นวะอะไรเงี้ย
โทษนะคะพี่เปิ้ลนะตอนนี้พระท่านอาจจะบวชอยู่
แหม แต่
นะคะก็
เออ
คนอวดภรรยาหรือเปล่านะ
แม่
สึกแล้ว
สะกิดถามพี่จูนซิว่าเอาไปทำบุญเนี่ยหวังผลเรื่องนี้จริงหรือเปล่า
เออ เดี๋ยวถามให้เดี๋ยวถามให้นะคะแต่ว่าล่าสุดก็คือสึกแล้วนะคะเรียบร้อยค่ะมาดูกันต่อบ้านนี้เหมือนกันนี่ก็รุ่นใหญ่ใจต้องนิ่งแต่รักก็นิ่งเหมือนกันนะคะไม่วอกแวกพี่ก๊อฟเบญจพลค่ะเผลอแป๊บเดียวนะคะคบกับภรรยาพี่ปุ้ยมา17ปี
ค่ะ ค่ะ ยังไง มา
โ
แล้ว
โอ้ยาวนาน
ห
17 ปี แห่งความรักเนี่ย พี่ก๊อฟยืนยันกับบันเทิงไทยรัฐเลยนะคะว่าโอ้ยขาเตียงพี่แข็งแรงมากเรื่องนอกใจไม่มีหรอกนะคะรักกันทุกปีเพิ่มเติมคือการใส่ใจดูแลกันและกันพูดง่ายๆก็คือสังขารนะคะส
โอ้โห โอ้ยน่ารัก ว้าย
่วนเรื่องผลงานพี่ก๊อฟปีนี้นะคะมีมาให้ดูเพียบเลยนะคะทั้งรายการ YouTube การละครรวมถึงเพลงเมื่อก่อนแกร้องเพลงเพราะมากนะคะนี่โอ้
ค่ะโอ้
ว้ายเกือบมี
เดี๋ยว
love scene
คนสนิทกันนะคะเตรียมกลับมาจับไมค์อีกครั้งในรอบหลายปีมั้งเป็นยังไงฟังเสียงหน่อยค่ะ
ก็โอเคอ่ะก็ปีนี้ปีที่17ละคือหลักๆมันคือการยอมซึ่งกันและกัน
อ๋อ
แล้วก็คือพอมันเป็นชีวิตคู่ปุ๊บอ่ะมันจะเอาคำว่าชีวิตส่วนตัวมาผสมไม่ได้ละ
ค่ะก็คืออยู่กันสองคนตายายอย่างนี้ไหมคะหรือว่า
ก็คงอย่างนั้นแล้วล่ะเพราะว่าก็หลักๆก็คงไม่มีลูกแล้วครับก็เลี้ยงสุนัขอะไรกันไปน่าจะได้ฟังเพลงปีนี้
ค่ะ ในรอบ
โอ้โหไม่รู้เลยอ่ะ
ค่ะชื่อเพลงว่าคร่าว
ค่ะ ยังตั้งไม่จบเลยไม่รู้ใช้ชื่อไหน
ๆนะคะยังไม่ตั้งชื่อเพลง
เออ
เออ
เลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ที่แน่ๆแน่ๆคือตั้งใจรักภรรยาจ้ะนี่
นี
17 ปีอะเนาะ
ก็ดูแลกันไปนะคุณผู้ชมค่ะ
โอ้ค่ะ